อยากได้น้ำยางที่ดี มันไม่ใช่เรื่องแปลกของคนกรีดยางครับผม ถ้าของพี่น้องต้นเท่าแขน แต่พี่น้องไปแขวน ทั้งแขวนจอกถ้วย 2-3 ลิตร มันก็ผิดแล้วพี่น้อง จะต้องเอาความเหมาะสมของต้นยางเป็นหลัก ความเหมาะสมของขนาดต้น และมีต้องรับด้วย ถึงที่นี้ปุ๋ยก็ต้องใส่ ปุ๋ยน้ำก็ต้องหามาใช้ เพื่อความบำรุง เพื่อการบำรุงต้นยางให้ได้น้ำยางที่ดี ให้ต้นยางมีความอุดมสมบูรณ์ ให้มีขนาดต้น ที่สมบูรณ์ ถ้าพี่น้องใช้ปุ๋ยน้ำอยู่ แล้วสวนข้างๆบอกว่า น้ำยางออกดีมากของเขา ขนาดเขาใช้ปุ๋ยน้ำที่ราคาถูกถูก นี่แหละพี่น้อง ฟังให้ดี ใช้ปุ๋ยน้ำที่ราคาถูกแต่ออกดี พี่น้องคิดอะไร พี่น้องคิดว่าพี่น้องกำลังใช้คนขี่ม้าพาราไวท์หรือพาราไวท์อยู่ พี่น้องว่า อุ้ย และฉันซื้อของแพง ฉันใช้ของแพงอยู่ทำไม นั่นพี่น้องกำลังหลง พี่น้องกำลังหลงทางอีกแล้วครับผม พี่น้องกำลังหลงทาง สังเกตดูก่อน สังเกตดูก่อนว่ายางของเขาเป็นแบบไหน ยางของเขา กำลังบำรุงด้วยอะไร แต่ถ้าว่า ของเขาเขียนว่ากรมวิชาการเกษตรรับรอง ก็เชื่อเขาได้ แต่ถ้าของเขามี 5% 10% 20% อยู่ข้างขวด นั่นก็คือยาเร่ง ของเขาออกดีออกดีเพราะยาเร่ง พี่น้องอย่าเอาปุ๋ยน้ำที่เป็นกรมวิชาการเกษตรรับรอง ไปเปรียบเทียบกับคำว่ายาเร่ง เพราะถ้าพี่น้องเอาไปเปรียบเทียบกับ การใช้ยาเร่ง มันจะแตกต่างกัน พี่น้องอาจจะดีใจ พี่น้องอาจจะตื่นเต้นในการที่ว่ายางออก ครั้งแรกหรือออกระยะแรกเพราะต้นยางยังสมบูรณ์อยู่ เมื่อใช้ยาเร่งยางมันออกคลักๆจริง ยิ่งตอนนี้ ช่วงยางผลัดใบยางใบร่วง แน่นอนคนตัดยางที่มีประสบการณ์เหมือน Hnum thongdang แน่นอน รู้แน่นอนว่ายางมันไม่ออก ยางมันออกน้อย เพราะหนึ่งคือฝนไม่ตก แห้งแล้ง ต้นยางผลัดใบ ต้นยางต้องการธาตุอาหารเพื่อไปบำรุงใบ เมื่อที่ว่าต้นยางต้องการธาตุอาหารไปบำรุงใบ มันก็ไม่สามารถที่ผลิตน้ำยางได้เยอะ เพราะมันจะต้องส่งน้ำขึ้นไปเลี้ยงใบ ถึงทีนี้ถ้าเราไม่บำรุง น้ำยางมันก็ได้น้อย แต่ถ้าว่าเอายาเร่งมาแทนการบำรุงคำว่ายาเร่งเอามาแทนการบำรุง แทนที่มันจะส่งน้ำขึ้นไปเลี้ยงใบ มันเอาน้ำนั้นออกมาผสมกับน้ำยางที่ออกมาแทน สังเกตตรงไหน สังเกตตรงที่ว่าพอเราไปขายน้ำยางเปอร์เซ็นต์น้อยลง คนทำขี้ยาง น้ำในถ้วย จะมีเยอะ โดยเฉพาะคนกรดใส่กรดเนี่ยจะเห็นได้เลยว่า เนื้อยางกับน้ำจะแยกเป็นส่วนกัน น้ำเยอะแยะเลยสำหรับคนที่ใช้ยาเร่งแต่สำหรับคนที่ใช้ปุ๋ยมันจะออกด้วยความเหมาะสมของมันมันออกเยอะก็เยอะด้วย ขนาดต้นของมันแต่ถ้าต้นเท่าแขนถึงพี่น้องจะใส่ถ้วยใส่ทั้งรับมันก็ออกเท่านั้นเลยพี่น้องแต่ถ้าต้นใหญ่ ถ้าพี่น้องยิ่งบำรุงด้วยปุ๋ยน้ำยิ่งบำรุงด้วยปุ๋ยทางดิน ยางยิ่งออก ผลเลงยางผลัดใบมันก็ยังออกให้ได้เพราะธาตุอาหารมันเพียงพอแต่ถ้าธาตุอาหารไม่เพียงพอยางมันจะเริ่มออกน้อยถึงข้อเสียสำหรับคนที่ใช้ยาเร่งแน่นอนปีหน้าที่จะออกมานี้คือใบเล็ก ต้นมันเล็กต้นมันลีบหน้ามันแห้ง และสิ่งสำคัญคือเป็นโรคเปลือกแห้งหรือตายนึ่ง แล้วเพราะว่าตายนึ่งนั้นเลยพี่น้องเพราะว่าตายนึ่งนั้นมาถามเราเลย ว่ามีอะไรรักษาตายนึ่งนี้หายมั่ง ถึงทีนี้เราอีทำพลือละพี่น้องเราอีทำพลือนี่ทำพลือที่ช่วยโบนี้ที่ว่าไปใช้ยาเร่งต้นตายนึ่งจนเปลือกแห้งแล้ว บำรุงปลือให้มันคืนคูมา ถึงพอว่าจะมาใช้ปุ๋ยน้ำแห่ลงอีหลอกเดิมแล้วแป้งเรียกว่าถึงไปใช้ยาเร่งโต ยาเร่งกับเปลี่ยนยี่ห้ออื่นไปเปลี่ยนยี่ห้อนู้มั่งเปลี่ยนยี่ห้อนี้มั่งลาลาใช้ยาพม่าพี่น้องสุดท้ายขอนค่ายไม้นั่นเลยพี่น้องถึงทีนี้เลยพี่น้องที่หนุ่มทองแดงว่าถ้าคุณใช้ปุ๋ยน้ำอยู่ใช้อย่างต่อเนื่องเทมันเปลี่ยนนั้นมันเปลี่ยนแค่ฉลากมันไม่ได้เปลี่ยนน้ำข้างใน คุณสมบัติยังเหมือนเดิม นั่นแหละพี่น้องแต่เราจะต้องนำเสนอในคนขี่ม้าพาราไวท์เพราะได้ทะเบียนใหม่มาจากกรมวิชาการเกษตรว่าเป็นปุ๋ยน้ำธาตุเสริมรส 211185/2565 นั่นแหละพี่น้องที่เราจะต้องนำเสนอกันต่อไปหลังจากคำว่าพาราไวท์ที่เป็นปุ๋ยน้ำก่อนหน้านี้ ถึงทีนี้ ถ้าพี่น้องใช้อยู่พี่น้องก็ต้องเข้าใจด้วยว่า ตอนที่ว่าใบมันร่วงใบมันหล่นมันผลัดใบยางมันก็ต้องออกน้อยลงมาบ้าง ออก น้อยลงมาบ้างมันไม่ได้ออก ดีออกล้นเสมอ และถ้าว่าพี่น้องไปเปรียบเทียบกับสวนข้างๆที่ใช้ยาเร่ง มันเปรียบเทียบไม่ได้เพราะว่าสวนเขาบางทีไม่เคยใช้อะไรที่พอใช้ยาเร่งมันก็ออกมาคลักๆหมดแต่รับรองพี่น้องสังเกตได้เลย ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในฤดูกาลถัดไป อย่าเอาไปเปรียบเทียบ หรือว่าพี่น้องอีลองยาเร่งก็ได้หนุ่มทองแดงไม่ได้ห้าม ลองเลได้ ใช้เลได้แต่ รับ ผลของยาเร่งนั้นให้ได้ เปลือกแข็งตายนึ่ง ต้นลีบใบเล็กใบไม่มี นั่นเลย รับไปได้ถ้าพี่น้องรับได้ พี่น้องก็อัดปุ๋ยไปอัดปุ๋ยให้เต็มที่ ถ้าพี่น้องอัดปุ๋ยดีอัดปุ๋ยเต็มที่ก็อาจจะฟื้นตัวมาได้แต่ถ้าพี่น้องไม่อยากผิดหวังไม่อยากให้มันเกิดการตายนึ่งพี่น้องใช้ปุ๋ยน้ำอย่างต่อเนื่องเดือนละครั้งถ้าช่วงที่ยางผลัดใบแตกยอดใหม่ใช้เดือนสัก2 ครั้งและพี่น้องจะเห็นผลเหมือนเดิมเหมือนที่เคยใช้มาอย่าลืมว่าตอนนี้ยางผลัดใบ ดินมันแห้งฝนไม่ตก นั่นก็คือยางจะออกน้อยลงไปตามสภาพอากาศแต่ถ้าว่า บำรุงดียางมันก็ยังออกไอ้ดีแต่มันไม่ออกเหมือนหน้าฝนหรอกครับผม นั่นแหละครับผมฝากพี่น้อง FC Hnum thongdangทุกคนไว้ด้วยว่าเราจะต้องทำการเรียนรู้ทำความเข้าใจเอาประสบการณ์ของเราเนี่ยมาแหลงให้ฟังและเราก็ต้องบันทึกความทรงจำตรงนี้ไว้ด้วยถ้าต้นเต้าเกณฑ์นะต้นเต้าเกณฑ์นะตัดพรื้ตำพรื้มันก็ออกเท่านั้นแหละแต่ถ้าต้นใหญ่นะต้นใหญ่มันออกเป็นทั่งแน่นอนพี่น้องถ้าพี่น้องบำรุงตั้งแต่ปลูกต้นใหญ่เป็นถังน้ำมันกิโลนี่ ถัง200 ลิตรนะมันออกเป็นทั่งแน่นอนพี่น้องนั่นเลยพี่น้อง ทีนี้ก็คว้าไว้กันนะครับผมเรียนรู้เข้าใจแล้วเราจะอยู่กับต้นยางได้เป็นร้อยปีครับสวัสดีครับผมหนุ่มทองแดงแรงแร่เตือนสวัสดีครับ
ใหม่คนขี่ม้าพาราไวท์ ปุ๋ยน้ำปุ๋ยเคมีบำรุงต้นยาง เพิ่มประสิทธิภาพให้น้ำยางใช้กับต้นยางทุกสายพันธุ์ทุกช่วงอายุของต้นยาง ถ้าเหนือโรคเดือนละครั้งเท่านั้นคนขี่ม้าคนขี่ม้าพาราไว